ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่เจ็ดไร่เศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบลสระลงเรืออำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับจะเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับของเราถือว่าเหมาะมากนะครับ ของเรายังเห็นวิวภูเขานะครับอยู่ตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเนี่ยถ้ามองออกไปด้านนี่นะครับนั่นนะครับเราจะเห็นวิวภูเขาที่สวยเลยนะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบข้างเคียงของเรานะครับจะเป็นวิวธรรมชาติวิวท้องนานะครับ นะครับท่านท่านใดที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับก็เรียกว่าเบื่อสังคมเมืองเบื่อความวุ่นวายนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับเป็นบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ แปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับ เนี่ยครับด้านแถบนี้นะครับเราก็จะมองเห็นวิวภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขานะครับที่อยู่ใกล้ๆกับเรานะครับจะมองเห็นได้ชัดนี่ครับอย่างด้านหน้านี่เหมือนกันนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปด้านหน้านะครับประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับเราก็จะไปถึงถนนเนี่ยครับถนนทางหลวงหมายเลข สามสามสี่สองนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไป เทศบาลสระลงเรือนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดสระลงเรือนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่กิโลนะครับก็จะเกจิ ชื่อดังนะครับ ที่วัดสระลงเรือนะครับไปกราบไหว้ขอพรได้นะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปวัดทิพย์นะนี่ครับเนี่ยเนี่ยไปด้านแถบโน้นนะครับเนี่ยที่เรามองเห็นภูเขานี่เลยนี่นะครับลูกเนี้ยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นวัดทิพย์นะครับ วัดทิพย์สุคนธารามนะครับที่หลายท่านนะครับมา เที่ยวมาทำบุญกันนะครับวิวสวยมากนะครับบรรยากาศดีมากนะครับเนี่ยเขาลูกนี้เลยนะครับห่างจากเราประมาณห้ากิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ เอฟ ซี ผมนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ นะครับจากตรงนี้นะครับ เราไปนี่เลยปึ๊บไปนี่นะครับเนี่ยนะของเราจะโค้งติดโค้งนิดนึงนะครับนะเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณร้อยเมตรนะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะนี่ครับ เราไปนี่นะครับลึกไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับไปถึงช่วงด้านท้ายที่ดินของเรานะครับด้านแถบนี้จะลึกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับ ครับที่ดินของเรานะครับจะเป็นลักษณะเหมือนกับ หน้ากว้างนะครับตูดจะจะแคบ กว่าหน่อยนึงนะครับอย่างเนี้ยไปนี่นะครับอยู่ที่ร้อยเมตรนะครับด้านท้ายก็นะตรงคันนี่นะนี่ครับไปหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็เนี่ยมาถึงช่วงนี้นะครับด้านท้ายจะกว้างอยู่ประมาณหกสิบเมตรนะครับ นะครับเราจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนถือว่าได้บรรยากาศเลยนะครับเพราะว่าแถวนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับเนี่ยเราจะขุดบ่อแบบนี้ก็ได้นะนี่ครับเนี่ยขุดบ่อนะครับขุดบ่อแล้วเอาดินนะครับเอาดินมาทำโคกนะครับเนี่ยตั้งคันขึ้นมาให้เป็นบล็อกเป็นเหลี่ยมเลยสวยนะครับแล้วก็เอาดินมาทำโคกปลูกบ้านนะครับ เนี่ยปลูกเป็นบ้านสวนแล้วก็ล้อมลวดหนามล้อมรั้วอะไร ให้ดูเป็นแนวเขตชัดเจนนะครับ เนี่ยครับของเราก็เป็นพื้นที่ที่หว่านข้าวไว้นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศถือว่าบรรยากาศ แบบ ธรรมชาติเลยนะครับ เพราะแถวนี้ส่วนใหญ่นะครับจะเป็น พื้นที่ทำนานะครับเป็นวิวที่เขา ทำนาอยู่นะครับ ของเรานะครับด้านแถบนี้นะครับหันหน้ามาทางนี้นะนี่ครับหันหน้ามาด้านแถบนี้ ของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกจะอยู่ด้านหน้าถนนนี่นะครับ ครับส่วนทิศตะวันตกนะนี่ครับจะไปทางโน้นนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่เจ็ดไร่เศษด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสี่แสนนะครับท่านใดอยากจะชมพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ นะครับลมพัดเบาๆนะนะครับเนี่ยนะเป็นไงเนี่ยลมพัดต้นหญ้าปลิวสวายนะครับ เนี่ยครับเป็นไงบรรยากาศดีมากนะครับ นะครับถ้าถ้าฝนไม่ตกนะครับเนี่ยภูเขาที่อยู่ด้านข้างเรานะครับเนี่ยจะมองเห็นชัดเลยนะครับ เนี่ยเรายังเห็นวิวภูเขานะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศบ้านปลูกเป็นบ้านพักนะครับเราจะมองเห็นวิวภูเขาที่สวยนะครับเดี๋ยวผมลองปรับกล้องนะครับ นี่นะครับเขาลูกนี้นะครับอยู่ ในระดับสายตาที่ผมยืนอยู่นะครับก็ถือว่ามองได้ชัดเจนนะครับ นี่ครับของเราจะตรงช่วงนี้นะครับจะแหลมขึ้นมาหน่อยนะนี่ครับเดี๋ยวผมหมุนตัวนะครับ นี่ครับเราจะปื๊บมานี่นะครับ เนี่ยตรงมุมโค้งหน่อยนะครับ นี่นะครับของเราไปประมาณนี้นะครับนั่นๆที่เราเห็นนี่นะนะครับแล้วก็จากนี้ย้อนกลับไปนี่นะครับ ของเราจะกว้างอยู่ประมาณร้อยเมตรนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะนี่ครับ จากมุมนี้นะครับเนี่ย ไปนี่เลยนะครับปื๊บปื๊บปื๊บไปโน่นนะครับถึงช่วงด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับด้านแถบนี้นะครับจะลึกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับ นี่ครับพอเรายิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นวิวภูเขานะครับค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับ เนี่ยครับของเราจะเป็นพื้นที่ทำนานะครับ นะตอนนี้ก็เราก็ เพิ่งจะหว่านข้าวได้ประมาณสัก เดือนกว่าสองเดือนแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูช่วงด้านท้ายนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็คือตามสภาพนี้เลยนะนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมช่วงด้านท้ายนะครับ ครับนี่นะครับช่วงด้านท้ายนะครับ เสาเขตเราจะอยู่นี่นะครับ แล้วก็จากตรงนี้นะครับ ผมหมุนตัวย้อนกลับไปนะครับ นะครับจากตรงนี้นะครับไปถึงถนนนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับ นะครับจากตรงเสาเขตเราเนี่ยครับเราไปนี่นะครับ นะครับตรงต้นไม้นะครับก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเมตรนะครับของเรานะครับด้านหน้านะครับจะมีของเจ้าอื่นนะครับที่เขา ขวางเราอยู่นะครับ เนี่ยครับของคนอื่นเขานะ แต่ของเราเนี่ยของเราจะเป็นแปลงนี้นะครับ เนี่ยเจ้าอื่นเขาจะขวางเราอยู่นะครับ นี่ครับของเราก็จะย้อนกลับไปนี่เลยนะครับ นะครับจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนได้เลยนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ นี่นะครับของเรานะครับจากเสาเขตเราตรงโน้นนะครับ อ่านี่นะครับนี่คือเสาเขตเรานะครับ นะครับจากนั้นก็ตัดตรงๆปื๊บมาหาผมนี่ครับ นะครับประมาณต้นไม้นี่ครับนะนี่ครับประมาณต้นไม้นี่ครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านท้ายอยู่ที่ประมาณหกสิบเมตรนะครับแล้วก็จากนี้นะครับ ด้านแถบนี้นะครับเนี่ยเราก็ตรงไปนี่เลยนะครับของเราจะคดเคี้ยวนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยเนี่ยนะครับ จากตรงนี้นะครับไปถึงด้านหน้าถนนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรนะครับ ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่เจ็ดไร่เศษนะครับของเราอยู่ที่ตำบลสระลงเรือ อำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละสี่แสนนะครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์วันนี้ผมก็บ๊ายบายขอบคุณครับ